ผมเห็นไหมน่าเล่นเนาะ น่าลงไปเดินตีพาวจริง
เดี๋ยวเขาจะมาเล่นกัน
ใคร
พี่โจนพี่หมอเขาจะมาเล่น
นัดกันแล้ว อ๋อว่างแล้วนี่
เดี๋ยวว่าชิวๆ
เขาบอกว่ามีล่องแพด้วยอ่ะแต่ไม่รู้ว่า
ตรงนี้มันล่องไม่ได้ต้องไป
ได้ต้องเลยไปหน่อย มาแล้ว
ตรงนี้มัน
อันยอง
ตอนนี้มันตื้น
ตอนนี้น่านั่งชิลกินข้าว
สวัสดีครับทุกคน เป็นไงครับละครบ่วงหงส์เมื่อคืน
ถามทำไม
เอา นางเอกนั่งอยู่นี่ครับ
ไลฟ์ทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้
<laughs> เหงาไม่มีใครคุยด้วยครับก็ต้อง ไลฟ์ครับ เป็นไงครับบ่วงหงส์เมื่อคืน โหคนน้อยมาก 6,000 กว่าคนเอง ยังไม่พูดดีกว่างั้นนะ
เอา
อ๋อนึกว่าสัญญาณไม่ดี
สัญญาณตรงนี้ไม่ดี
โอ้
เฮ้ย
ให้ดูหน้าเจมส์หน่อย
อ้าว
<laughs> พี่คิมสวยมากสนุกค่ะนี่ไงมาแล้ว โอ้ย รูปหล่อคิ้วเข้มอย่างกับพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่น อ๋อไอสีนี่เอง <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะติดไลฟ์ซะแล้ว ทำไมมันสั่นอยู่บนรถครับอยู่บนรถ เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานนะตอนนี้ก็กำลังเบรกกองแล้วก็ กำลังจะ
ไปที่เดิม
ไปที่เดิมครับ
ชีวิตวนไป ทำแต่เรื่องซ้ำๆซากๆ
ขี้บ่นจังเลยครับผู้หญิงคนนี้ บ่นตั้งแต่เช้าแล้วครับ ไม่รู้ทำไม
ไป
ไม่รู้ทำไม
เบื่อ
นี่ชื่อพิมพ์หรือชื่อคิมครับ
อารมณ์ไม่ดี
<laughs>
เอาคิมมาแล้ว
สัญญาณไม่ดีเลยใช่ครับ ภาพไม่ชัด โอ้ยเราก็พยายามอยู่เนาะ ภาพไม่ชัด เด็กข้างๆงอนอะไรดึงมาคุยสิ พี่คิมน่ารัก
ไม่กล้าคุย
วันนี้พี
อ้าว่ทำไมพี่ไม่ถ่ายร่างนภาราด้วยเหรอ
มา ใช่ไงก็ที่บอกไงว่า
ไม่นี่วันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่เขาติดป้ายไว้ไงเขาไม่ได้เอาออก สัญญาณกระตุกมากๆมาแล้วสัญญาณมาแล้วเลิกกองแล้วเหรอยังครับตอนนี้ก็เบรกครับใช่ไหม
ใช่
กำลังไปหาอะไรกินใช่ไหม
ขอความส่วนตัวบ้างได้ไหม ขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะ
ไม่รู้ว่าติดนิสัยคุณพิมพ์มาตอนไหนนะ ไอเราก็นั่งดูละครเมื่อคืนเอ๊ะนิสัยมันคุ้นๆเว้ย
อย่าเวอร์
นั่นมันคิมหรือพิมพ์หรือพิมพ์หรือคิมวะ
ไม่ใช่ละ ค่ะพี่ต้นมีสัญญาณละ
พูดถึงเกี่ยวกับพี่ก้าวสุพัฒน์หน่อยน้องก้าว น้องก้าวมาดูด้วยเหรอไม่มีมั้ง น้องก้าวนะครับก็ วันคิวนี้ไม่มีน้องก้าวครับ คุยอะไรดีล่ะ
แล้วมีใครบ้างคะ อ๋อ
คิมมี่สวยมาก yeah โอ๊ยปวดหัวอ่านไม่ออกอ่ะ
อืมโอเค ได้ได้ โอเค
เออ
เป็นงานภายในเหรอคะ
ใช่คนเยอะแล้วนะครับ 8,000 กว่าแล้วก็จะมาบอกว่าวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตในวันที่ 28 ใช่ไหม
อืม
คอนเสิร์ตของช่องนะครับคุณจะได้พบกับเหล่าดารามากมายนะครับศิลปินมากมายบนเวทีนะครับผมแล้วก็
อ๋อยังไม่ได้ confirm อะไรเลย
จะได้ร้องได้เต้นได้เล่น
อ่า
ผมว่า
อ้าวไป
เป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆยังไงก็อยากจะให้ซื้อ
โอเคไม่ไปเซเว่นเหรอ
บัตรกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวครับ
ค่ะ
พี่ครับ จะไปเซเว่นกันป่ะ
เราไปเซเว่น ไป
พี่โทษทีครับไปเซเว่น <laughs> ขอโทษครับ
ลืมบอกค่ะ
รถสะเทือนมากครับผมนะฮะก็ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ แฟนคลับทั้งบ้านหมากนะครับทั้งบ้านน้องคิมนะครับ
แล้วก็
แล้วก็บ้านคู่ของเรานะครับ MK นะครับก็อยากจะให้ไปเชียร์
เอ
ไปให้กำลังใจผมแล้วก็น้องคิมกันเยอะๆไปให้กำลังใจพวก ดารานักแสดงกันเยอะๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ได้รับความสุขกลับบ้านนะครับผมในวันคอนเสิร์ตนะครับ
ได้ข่าวว่าเราร้องเพลงเยอะมากเหมือนกัน
เยอะเยอะก็โอ้ยเป็นอัลบั้มอ่ะ เต็มที่พี่หมากพร้อมจองบัตรแล้วครับผม
น้อยเยอะๆครับ
ครับ
ขอไปใหญ่ๆเลยคร
คัรับ
บ ถึงเร็ว
มาแล้วถึงเซเว่นละขออนุญาต
แล้ว แปะว่าลงไปบ้าง
ไปก่อนแค่นี้ เจอกันใหม่
บา ย
bye bye โอ้ยมีน้ำผลไม้ปั่นด้วย
มันละไม้ค่ะ
เฮ้ยปิดดิ แจ้ซ้อนอะไรล่ะทำงานครับวันนี้ นครยานก
ไหนดู กล้องหน้าดิ
ว่ายน้ำเหรอคะ ยังค่ะบ๊อบบี้ thank you ครับสกอตเรียลเมลเบิร์นนะครับ
อืม
อยากไปหาจังเลยครับสกอต ลงไปเลยร้อนก็ลงไปเลยร้อนจริงอากาศวันนี้ร้อนจริงนะฮะ นี่ครับตอนนี้เราก็ อยู่ในร่างของ กันเกรียงไกรและอัญชันราชสีห์นะครับก็ มาเล่นน้ำกันครับไม่ได้เล่นหรอกมา นั่งรอเวลาฟ้ามืดนะครับผม ใช่ครับตอนนี้ก็วันนี้ก็มาถ่ายคมแฝกครับ ได้ของขวัญอะไรจากคิมมี่ใส่มาโชว์หน่อย เดี๋ยวเห็นก็จะรู้เองแหละนะ เขาก็ต้องรู้
มีตัวเดียวในโลกด้วย
นะ กางเกงในครับ
<laughs>
ฝนตกไหมไม่ตก
กิโล
แต่เหมือนอ้าวๆเหมือนจะตกเลย วันนี้พี่กันไม่โดนของแล้วนะครับ แต่ก็น่าจืดอยู่นะครับ เป็นสไตล์หนังหน้านะฮะ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตก
ทำไมไม่มืดเลย
ไม่เขามีอัญชันเพิ่มแล้วก็ตะโพนก่อน
ก็นั่นแหละตอนกลางคืน
ไม่เขาบอกว่าจะเอาก่อนให้ไปซับหน้า มีคนโทรมาตามแล้วนะครับบอกว่าให้รีบกลับไปซับหน้าได้แล้วครับหน้ามันเหมือกเมือกมาก
ปะ
ตอนนี้
ใกล้เสร็จแล้ว
ฮะ
ใกล้ถ่ายละครเสร็จแล้ว ไหนหัวกระบาล คืนนี้อย่าลืมดูเรื่องบวงหงกันด้วยนะคะ ใกล้ไป
ด้วยนะครับคืนนี้ละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับก็ต่อจากเมื่อวานนะเมื่อวานถึงไหนละ
อ่า
เมื่อวานถึงไหนวะ อ้าวคุณละเมธชิมอาหารอยู่เลยเมื่อวานคุณละเมธอ่ะ ยังชิมอาหารอยู่เลย2 เบรก
วันนี้ เข้าโรงแรมแล้ว
ชิมอะไรนานละเมธ ฮะ เข้าโรงแรม
เข้าโรงแรมแล้ว
ใช่เข้าโรงแรมแล้ว
แล้วก็
ก็ไปเจอคุณละเมธนะครับที่คิดว่า
เดี๋ยวจะหวานเสน่ห์
คุณละเมธเนี่ยเป็น บอยใช่ไหมแล้วบอกว่า
อ่าใช่ใช่
ผมเองครับ
แล้วก็แวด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 เป็นหมายอกเชียร์
คุณละเมธคะคุณละเมธคะแน่ ผมเองครับ ละเมธ
นี่
นี่
ไม่ต้องไปเล่นบทเขา
ผมเองครับ ละเมธ
เล่นคมแฝกให้ดีก่อนตอนเนี้ย
โอ้ บอกตัวเองหรือเปล่า บอกตัวเองหรือเปล่า กางเกงคิมเก๋ไก่มากครับ
เนี่ยเหรอ
อะไร
กางเกงเนี่ยเหรอ
กางเกงสีแดง ไปดีกว่าไปดีกว่าไปขึ้นดีกว่า
ดูฟิน คิมเบอร์รี่ได้มาที่
อยากจะให้ดู ข้างหลังนะสวยมากเลยนะฮะ สวยมากจริงๆก็จริงๆนะครับครั้งที่แล้วผมถ่ายแล้วพระอาทิตย์มันจะตกตรงนู้นนะฮะ ตกตรงนู้นแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแถบน้ำใช่ไหมครับอยากอธิบายให้ฟังมากเลยจะมีควายเดิน ข้ามแม่น้ำไปเรื่อยๆ
จะมีควายเดิน
จะมีควายเดินครับ
โอ้โห
แล้วมันบรรยากาศมันสุดยอด
ไปอ้วนไปก่อน
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
ไปเร็ว <laughs> มาเร็ว
ไม่ช่วยเลย
มาเร็วเร็ว
ไม่ต้องเลย
มานี่เร็ว
ไม่
มานี่เร็วเฮ้ย
นี่ยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไปนู่น
ตอนนี้มัน save ไอ้ไลฟ์ได้แล้วนะ
ทำไม่เป็นครับเลิกกองกี่โมงไม่รู้เลยฮะก็กำลังเนี่ยรีบๆถ่ายอยู่ครับตอนนี้
ต้องอัปเดต
โอ้ยร้อน
IG
ไปแล้วน้ำตกโหสวยงามมากเลย เดินระวังระวังค่ะ
เออ
เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวครับแล้วก็ พอดีว่าเรากะจะมาเดินย่อยกันนะฮะ
ไปกินส้มตำปูปลาร้า ไก่ย่าง โอ้ยเจ็บนะ กิ่งไม้
ถ่ายละครเรื่องอะไรคะ คมแฝกนะครับ คมแฝกนะครับ คมแฝกครับ2017ครับคมแฝก2017มีรอยสักด้วย นี่
on air ทัน2017ป่ะ
ไม่รู้ แบบนี้ก็ได้เหรอคืออะไร ถ่ายละครรักรัวเอ้ย
ที่เราต้องไปทางนู้นกันป่ะ
take care อย่าเพิ่งไป no ใช่แซบ ความเป็นตัว ขอบคุณมากครับ อะไรที่ดีแล้วก็เก็บไว้ก็จดจำไว้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปเลียนแบบนะครับคนเราเลือกทำได้นะครับผม
พูดอะไร
มันก็แล้วแต่นะฮะ
โอ้ยตาย
คนจะเก็บไปคิดนะครับผม
โอ้โหเป็นคนดีจริงๆ
หน้าตาไม่โดนของแล้วใช่แล้ว โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน
ก็พูดไม่หยุดเลย
วันนี้ปากไม่ดำไม่โดนของแล้วก็บอกแล้วไม่โดนไง
มันดีเลย
อ๋อ รอดูอยู่นะครับรอดูเลยนะครับคมแฝกครับตัวละครเยอะแยะมากมายใครที่รอละครบู๊จากค่ายเมตตารู้สึกว่าเรื่องนี้จะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคุณได้ดูหนังบู๊ที่สวยงามที่สุดหนึ่งเรื่องแน่นอนครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหกล้องสอง ยังไม่ถึงนะ รอดูคมแฝกครับครับผมรอฝากดูด้วยนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับคมแฝกอีกนานครับ คืนนี้รอดูบ่วงหงส์ก่อนนะครับ
ไม่มี มีอะไรจะฝากไหมคะ
ตะวันยอแสงด้วยนะครับใช่แล้วอีกเรื่องหนึ่งของค่าย
ฝากทุกเรื่องเลยของช่องสาม
ใช่ฝากทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้ มีรอบใหม่รอบบ่ายโมงนะฮะ กลายเป็นว่าเราต้องเล่น2รอบครับคิมเบอร์รี่
ฟิตละฟิตละ
เพื่อแฟนๆนะครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมที่จะ ซ้อม แล้วก็โชว์อย่างเต็มที่บนเวทีนะครับ
เงินมันไม่พออยู่ดีอ่ะ สองคนอ่ะ
Versace on the floor. Take it off for me, for me, for me, for me. You and Kim will sing a song. Yeah. เป็นคอนเสิร์ตนะครับ เอาละต้องไปซับนุ่งซับหน้าแต่งตัวละแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกลับบ้านไปดูละคร บ่วงหงส์ด้วยนะครับ โชคดีครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับทานข้าวเย็นด้วยนะครับผม ไปละ ไม่ไปด้วย